มาดูความคืบหน้าคุณผู้ชมเป็นปมระหว่างชายแดนนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝั่งทางการไทยเราสั่งห้าม ไม่ให้คนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่นอกพื้นที่อำเภอบ้านกรวด ข้ามฝั่งไปเล่นคาสิโนที่กัมพูชานะคะ ล่าสุดฝั่งของกัมพูชาตอบโต้มาเหมือนกันค่ะ โดยการไม่ให้ขนสินค้าที่ซื้อจากฝั่งไทยกลับมาที่ฝั่งของกัมพูชานั่นเองค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการค้าขายที่จุดผ่อนปรนการค้าชายแดนช่องสายตะกูที่บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้ยังคงเป็นไปอย่างเงียบเหงาถึงแม้ว่าวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา เพิ่งจะมีการเปิดบ่อนคาสิโนแห่งใหม่หรือว่าบ่อนสายตะกูในฝั่งของกัมพูชาค่ะ สาเหตุอย่างที่บอกกันไปก็คือเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการไทยสั่งห้ามไม่ให้คนไทยนักท่องเที่ยวที่อยู่นอกพื้นที่อำเภอบ้านกรวดเดินทางข้ามไปยังฝั่งของกัมพูชาจนกว่าจะมีการยกระดับเป็นด่านผ่านแดนถาวรถึงจะเปิดให้คนทั่วไปข้ามไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยอนุญาตเฉพาะคนในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดเท่านั้นนะคะใครที่มาในจุดนี้ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่คุณข้ามไปไม่ได้ พอได้ยินข่าวแบบนี้ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมากัมพูชาก็เลยออกคำสั่งเป็นการตอบโต้คำสั่งของทางการไทยค่ะก็คือห้ามไม่ให้ชาวกัมพูชาที่ข้ามฝั่งมาเที่ยวบ้านเราทางด่านช่องสายตะกูนำสินค้าที่ซื้อจากฝั่งไทยข้ามไปยังฝั่งของกัมพูชานี่ก็เริ่มทำมาได้สักประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะคำสั่งแบบนี้นะคะก็ส่งผลทำให้พ่อค้าแม่ค้ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ รายที่เขาค้าขายกันบริเวณด่านสายตะกูเดือดร้อนค่ะถึงขั้นขายของไม่ได้โดยเฉพาะแม่ค้าบางรายที่นำผักผลไม้มาขายให้กับชาวกัมพูชาบอกเลยนะคะว่าขายไม่ออกผักผลไม้เน่าเสียค่ะบางรายขาดทุนสูงถึง สามถึงสี่หมื่น บาทบางรายถึงขั้นต้องปิดร้านชั่วคราวไปเลยไปฟังเสียงแม่ค้านะคะชื่อว่าคุณสุพินดีล้อมอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นแม่ค้าขายผักอาศัยในอำเภอบ้านกรวดก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังแล้วค่ะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนหนักนะคะที่บริเวณการขายด่านสายตะกูนี่แหละค่ะต้องการให้ทางการไทยรวมไปถึงกัมพูชาเจรจาร่วมกันเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเรากดดันเขานะที่ไม่ให้คนไทยเข้าไปเล่นโดยอิสระ ทั่วไปให้เล่นแต่ได้แต่อำเภอบ้านกรวดคนไปซื้อของเขาน้อยเขาบอกของเขาก็เสียหาย ก็เลยบอกว่าป้าก็เลยบอกว่าของป้าก็เสียหายเหมือนกัน มันกระทบไปหมดนั่นแหละมันไม่ได้กระทบแต่พวกคุณแต่อันนี้ค่อยๆคุยกันนะอย่าเพิ่งใจร้อนกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยอะค่ะเข้ามาดูเรานิดนึงเข้ามาฟังเรานิดนึงว่าเออขณะนี้เราเกิดปัญหาอะไรบ้างเช่นเรามีปัญหาอะไรไหมสินค้าเป็นยังไง
นี่แหละค่ะเป็นเสียงของแม่ค้าที่อยู่บริเวณชายแดนสายตะกูนะคะขณะที่ฝั่งของนักท่องเที่ยวเองตามรายงานก็บอกว่าผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถข้ามไปฝั่งกัมพูชาและก็บ่อนสายตะกูได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกตั้งใจว่าจะไปดูบ่อนค่ะ เห็นข่าวเขาออกมาว่าที่นี่เปิด มีบ่อนเปิดใหม่แล้วก็ใหญ่กว่าช่องจอมก็เลยอยากมาดูค่ะ แต่พอมาแล้วก็ผิดหวัง เพราะว่าเข้าไม่ได้ค่ะ แล้วก็มาดูตลาด ในไทยเนี่ยฝั่งไทยก็ซบเซาเหมือนกับ มาครั้งนี้เสียเที่ยวแล้วค่ะ จริงๆแล้วตั้งใจอยากมาดูทั้งฝั่งไทยทั้งอยากเข้าไปฝั่งเขมรด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าไง
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายัง ยังของเรายังเป็นจุดผ่อนปลนอยู่ยังยังไม่มี ที่จะให้เข้าค่ะ ยัง ยังมีข้อพิพาทกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่จริงๆอยากให้ทำยังไงคะ
ก็อยากจะให้เปิดเสรีและให้คนไทยให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไป ได้ท่องเที่ยวค่ะ ไปดูบ้านเมืองเขา ค่ะ
มาครั้งนี้ก็
อยากให้เปิดเร็วๆนะคะ
มาครั้งนี้ก็ไม่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยผิดหวังมาก
เอาละค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของบ่อนชายแดนไทยกัมพูชาบ่อนสายตะกูนะคะ